นี่นะครับมื้อนี้มาตกปลาของ ซูมเบิ่งทุนโอ้มันบ่เห็นว่ะ
ของวอได้ไหม
ตกปลาบ่อครับ รอชมครับ
สร้าง
โหที่ฉันอ้วนเนี่ยมันที่เอาอีกแล้ว
นี่นะครับ
งัดมางัดมา
มาแล้วครับ
งัดมาเรื่อยๆยกเลย เนี่ย
ปลานิลนะครับ
นี่ติดอย่างนี้ปอกมัน
นี่ครับ
ใครมาใครมา
นี่นะครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ แต่ไม่ได้ถ่ายตอน
ต้องลุ้นเอาขึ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 ้น
ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายตอนมันดึงมันเล่นนะครับ
เดี๋ยวโอ้แล้วตีตรงผมนะ
นี่ครับ อีโสครับ นี่ครับพง
แล้วตีเบ็ดผมนะ
พงกลางเลยครับ
แล้วตีเบ็ดผม
นี่
สายติด
นี่ครับ
อุ้ยหักหัก
ที่ลงไปนะ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ผมไปเอาก็ได้ นี่ครับมาแล้วครับ
ถ่ายมาดิ
นี่
เก็บเบ็ดเอาไว้นะ
นี่นะครับ
โอ้โห คันอ่อนดาไม่ใช่อะไรหรอก
โอ้เดี๋ยวเอามา
เนี่ยจบไหม